ถูกหลอกลวง หลอกลงทุน ถูกหลอกโอนเงิน ถูกบูลลี่ทวงหนี้โหด
หยุดตกเป็นผู้เสียหายมารู้เท่าทันภัยใกล้ตัวในช่วงหยุดเป็นเหยื่อ
เอาละครับหยุดเป็นเหยื่อเราคุยกันนะครับทุกวันเสาร์ประมาณช่วง 2 ทุ่มแบบนี้นะครับวันนี้หยุดเป็นเหยื่อครับผมเราจะไปติดตามการปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่นะครับนะบุกถล่มแพลตฟอร์มเว็บไซต์เป็นเว็บพนันออนไลน์นี่นะครับหวยออนไลน์นะฮะแล้วก็เห็นมีเส้นทางการเงินที่มีการฟอกเงินนะครับผ่านทางคริปโตด้วยนะครับแล้วก็ยึดเงินสดนี่คือเยอะมากนะครับ59 ล้านคุณผู้ฟังเห็นมีเงินทุนหมุนเวียนนะครับอยู่ ในธุรกิจเนี้ยนะครับบอกว่าเป็นแบบหลายพันล้านนะอาจจะทะลุหมื่นล้านเลยก็ได้นะครับท่านที่ติดตามข่าวคงจะได้เห็นการทำงานของเจ้าหน้าที่แล้วล่ะนะครับผมก็ได้เห็นอยู่นะภาพหนึ่งนี้โอ้โหรถ กระบะท้ายรถใช่ไหมกระโปรงท้ายรถเนี่ยมีเงินสดนี่อัดแน่น เต็มไปหมดเลยนะครับแหมธุรกิจนี้เป็นยังไงแล้วก็การปฏิบัติการนี้เป็นอย่างไรนะครับพูดคุยกันครับกับพันตำรวจโทณรงค์ฤทธิ์พุ่มพวงนะครับสารวัตรกองกำกับการ3ครับกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนะฮะอยู่ในสายกับเรานะครับสวัสดีครับสารวัตรครับ
ครับ สวัสดีครับพี่จิตรนกครับ
ครับ ครับก็มีโอกาสได้คุยกันอีกแล้วนะครับต้องบอกว่า พอไปปลายปีนี้ตำรวจทำงานหนักเหมือนกันนะฮะใช่ไหมหนักไหมหนักไหมสารวัตร อันนี้คุยกันก่อน
อ๋อเป็นปกติครับอยู่ปกติ
<laughs> ครับผม
แล้วทั้งปีครับ
หนักทั้งปีเลยนะฮะเอาใจช่วยนะเอาใจช่วยเห็นปฏิบัติการครั้งนี้ผมมีความรู้สึกว่าเงินเยอะมากอ่ะเป็นเงินสดบางทีอยู่ในกล่องไปแกะไปอะไรอย่างเงี้ยอยู่ท้ายรถอะไรอย่างเงี้ยเงินมันสะพัดจริงๆนะธุรกิจเนี้ยใช่ไหมสารวัตร
อ่าครับใช่ครับ
ครับเริ่มต้นเป็นมายังไงฮะทำไมถึงเข้าไป ถล่มแพลตฟอร์มเว็บพนันหวยออนไลน์ครั้งนี้ได้ครับ
สำหรับที่มาที่ไปของเคสนี้นะครับคือเริ่มตั้งแต่ประมาณช่วง
ครับ
ปีกว่าๆที่ผ่านมานะครับ
ครับ
ก็คือเราได้รับแจ้งจากธนาคารว่ามีกลุ่มคนเนี่ย มาถอนเงินจากธนาคารเนี่ยครั้งละมากๆครั้งละเป็นร้อยล้านอะไรเงี้ยครับ
ครับ
ลักษณะมาทีหลายๆคนถอนจาก หลายๆบัญชีบัญชีละ50 ล้าน30 ล้านรวมๆกันเป็นร้อยล้านเนี่ย
ครับครับ
เมื่อธนาคารแจ้งมาครับเราก็ไปตรวจสอบ
อืม
โดยเราก็ทำการสืบสวนย้อนกลับนะครับก็คือย้อนไปว่าไอ้เงินที่ไปถอนกันเนี่ยเป็นเงินที่มาจาก
ฮะ
ไหนนะครับ
ครับ
ก็พบว่าเงินเนี้ยมาจาก เป็น บัญชีนิติบุคคลบัญชีหนึ่งนะครับ
ครับ
ก็ซึ่งเกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีนะครับ
ครับ
โดยตรวจสอบเงินหมุนเวียนเนี่ยพบว่าใน1ปีเนี่ยมีเงินหมุนเวียนกว่า 12,000 ล้านนะครับแล้วก็พบการถอนเงินสดลักษณะอย่างนี้เนี่ย
ครับ
ประมาณ 5,000 กว่าล้านต่อ1ปีนะครับ ทีนี้เราก็เลยอยากรู้ว่าที่มาของเงินที่เข้ามาในบริษัทเนี้ยแล้วก็ไปถอนเงินสดออกเนี่ยมาจากไหนนะ
โอ้ ครับ ครับ
พอเราย้อนไปนะครับเราก็พบว่า มาจากการกระทำความผิดเกี่ยวกับการจัดให้มีการเล่นการพนันออนไลน์นะครับในเรื่องของเว็บหวยนะครับที่เราจับกุมในครั้งนี้ครับ
คือเรา
พอเราได้
ฮะ
ยังไงนะครับ
หมายถึงว่าคือเราเห็นเลยใช่ไหมว่ามาจากการ เล่นหวยออนไลน์จัดให้เล่นหวยออนไลน์มันเชื่อมโยงกันยังไงครับ
คือบัญชีที่โอนเข้ามากับให้กับ บัญชีนิติบุคคลเนี่ยนะครับ
ครับครับ
เราพบว่าเป็นบัญชีพักของเว็บพนันออนไลน์นะครับโดยเราพบว่าบัญชีที่โอนมาบัญชีพักเนี่ยก็จะเป็นบัญชีหน้าเว็บ
อ๋อ ครับ
พอเราเห็นว่าคนที่โอนมาบัญชีหน้าเว็บเราก็ไปสอบปากคำนะครับว่าคุณโอนมาค่าอะไรครั้งละ500ครั้งละ120
อ๋อ ฮะ
บาทอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เขาก็ให้การว่า
อ๋อ
อ๋อเป็นเว็บพนันออนไลน์เว็บหวยชื่อเว็บนี้นะครับ
อ๋อเข้าใจแล้วก็คือว่าเราก็เห็นแหละว่าเส้นทางการเงินมันเกิดขึ้นแบบนี้แล้วก็เห็นว่าใครโอนเงินเข้าไปบ้างก็มีรายชื่ออยู่ทีมงานก็เจ้าหน้าที่ก็เลยมีการไปตรวจสอบต่อว่าโอนค่าอะไรโอนซื้อหวยว่างั้นเถอะว่าไงฮะใช่ไหม
ใช่ครับก็โอนเป็นการโอนแทงหวยผ่าน
อืม
ทางออนไลน์นะครับ
ครับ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 โอ้โห
ทีนี้พอเราได้ข้อมูลว่าเป็นเว็บพนันออนไลน์เนี่ยเราก็เริ่มรวบรวมพยานหลักฐานนะครับให้เจ้าหน้าที่ไปทดลองเล่นนะครับตรวจสอบเส้นทางการเงินใหม่
แล้ว ครับ ครับ
นะครับทำให้เราได้ตัวละครที่เกี่ยวข้องในเครือข่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นบัญชีม้าเป็นคนที่ทำหน้าที่ถอนเงินเป็นคนที่ทำหน้าที่รับเงินแล้วก็เก็บรวบรวมเงินนะครับ
อือฮึ ฮะ ครับ
ซึ่งน่าเชื่อว่าคนที่รับเงินคนสุดท้ายเนี่ยก็คือคนที่รับประโยชน์หรือเป็นเจ้าของ เว็บพนันหรือคนที่ทำหน้าที่เกี่ยวกับการฟอกเงินในองค์กรนี้นะครับ
อือฮึ อืมครับผมก็คือให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยไปลองเล่นดูคือเขาก็ไม่รู้ใช่ไหมว่าคนที่โอนเงินไปคนที่แทงหวยเนี่ยเป็นตำรวจใช่ไหมครับ
ไม่รู้ครับเพราะว่าวันหนึ่งลูกค้าค่อนข้างเยอะ
ไม่รู้ใช่ไหม โอ้นั่นสินะฮะแล้วตำรวจถูกบ้างไหมฮะถูกหวยบ้างไหมฮะ
เป็น ก็มี ถูกบ้างผิดบ้าง
<laughs> ถูกบ้างผิดบ้างอย่าเพิ่งนะฮะสารวัตรคือถ้าผม
เพื่อรวบรวมพยานหลักฐานเฉยๆ
ครับเข้าใจเข้าใจ ผมกำลังดูคือจากเนื้อข่าวเนี่ยมันมีรายชื่อของหวยค่อนข้างเยอะนะครับบางอันก็เคยได้ยินบางอันก็ไม่เคยได้ยินอย่างเช่นหวย รัฐบาลไทยหวยลาวหวยฮานอยหวยหุ้นหวยปิงปองหวยยี่กี่ ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
แต่แต่ละอย่างมัน เรียกว่ามันเป็นยังไงอย่างผมก็ไม่ค่อยรู้อย่างเงี้ยฮะสารวัตรพอจะทราบไหมครับว่าเอ๊ะเขาเล่นกันยังไงมันต้องมีออกทุกวันไหมอะไรอย่างเงี้ยผมไม่เข้าใจ
อ๋อ คือเขาจะเน้นไปทางหวยนะครับส่วนเว็บพนันแพลตฟอร์มเนี้ย
ครับ ครับ
ก็โดยหลักๆเนี่ยถ้าหวยรัฐบาลไทยเรายังพอเข้าใจว่าออกเดือนละ2 งวดใช่ไหม
อ่านี่เข้าใจครับ
อันนี้ก็เหมือนพวกที่รับแทงเถื่อนไม่ได้ซื้อลอตเตอรี่ก็คือซื้อเป็น2 ตัว3 ตัวอะไรต่างๆ
อ๋อ
ถ้าเกิดเป็นหวยลาวเขาก็จะมีรอบในการออกของเขาของตามประเทศลาว
ครับ
ฮานอยก็ อิงตามหวยของประเทศเวียดนาม
เวียดนาม อ๋อโอเค
ส่วนที่เราเห็นที่เราไปพบนะครับว่าเขาเป็นแพลตฟอร์มที่จัดเองเนี่ยก็คือพวกหวยปิงปองหวยยี่กีก็คือเขาทำการไลฟ์สดเอง
ครับ อ๋อฮะ
มีเครื่องไลฟ์สดเองยิงสัญญาณมาจากต่างประเทศนะครับแล้วก็ออกผลเองทุก5 นาที
โอ้โหทุก5 นาทีเลยเหรอครับเฮ้ย
ใช่ ประวัติวันหนึ่งก็ประมาณ288รอบครับ
โอ้โหทำไมมันเยอะอย่างเงี้ย อันนี้ผมแค่ได้ยินนะผมไม่รู้ว่าเออมันเป็นยังไงอ๋อหวยยี่กีนี่มัน ออกทุก5 นาทีเลยใช่ไหมฮะ อืม
ใช่ครับ
ครับครับ
ปิงปอง
ครับครับหมุนเองออกเองเลยนะฮะแต่ว่าก็อยู่ต่างประเทศใช่ไหมครับอยู่ต่างประเทศ
ใช่ ใช่ครับ
อืมอืมโอเคครับผมอ่ะหลังจากที่เจ้าหน้าที่ ทำงานพอถึงขั้นตอนเนี้ยเห็นแล้วล่ะนะว่ามีช่องทางมีเส้นทางการเงินนะครับที่วิ่งเข้าไปหาคนที่รวบรวมนะก่อนที่จะไปถึงแบบบริษัทบัญชีนิติบุคคลแบบนี้นะครับผมเราวางแผนเข้าไปตรวจค้นยังไงครับ
ในส่วนของการวางแผนในเคสนี้นะครับ
ครับ
เมื่อวันที่ 16 ธันวาเนี่ยครับเราได้ออกหมายจับในเครือข่ายนี้นะครับจำนวน10
ครับ
รายในช่วงเช้า
ครับ
แล้วทีนี้ในช่วงบ่ายเนี่ยเราพบความเคลื่อนไหวของคนที่ทำหน้าที่ในการไปถอนเงินสดจากธนาคารนะครับ
อืม
ซึ่งโดยปกติเนี่ยเราจะสะกดรอยมาหลายครั้งแล้ว
ครับ
เราจะเห็นพฤติกรรมว่าเขาจะตระเวนถอนเงินสดในช่วงบ่ายของทุกวันเนี่ย ธนาคารนี้5 ล้านธนาคารนี้10 ล้านธนาคารนี้รวมวันหนึ่งเนี่ยประมาณ15 ถึง 30 ล้านเนี่ยนะครับ
โอ้โหครับ
ก่อนที่จะรวบรวมไปส่งให้กับทางคนที่รับผลประโยชน์
ครับครับ
เราก็เลยสะกดรอยครับสะกดรอยทางเป้าหมาย
ครับ
แล้วเราก็พบว่าในวันที่16ช่วงบ่ายเนี่ย
ครับ
ก็ไปตระเวนถอนเหมือนเดิมนะครับ
อืม
จากนั้นจนไปถึงที่ลานจอดรถห้างแห่งหนึ่งนะครับซึ่งเราเชื่อว่าเป็นที่สุดท้ายแล้วที่เขานัดที่จะส่งมอบ
อือฮึ
แล้วก็ที่สุดท้ายที่เขาจะถอนละนะครับ
ครับ
โดย ระหว่างที่ไปเนี่ยก็พบกับเป้าหมายตามหมายจับนะครับเราก็ตามเขาออกมาจากธนาคารแล้วก็จับกลุ่มที่ลานจอดรถที่ห้าง
อ๋อ
พอดูรถที่รถก็พบว่าเงินสดเนี่ยที่ถอนมาของวันนี้เนี่ย
ครับ
จำนวนรวม30 ล้านบาทนะครับ
อ๋อก็เลยเป็นภาพว่าเห็นเงินสดเป็นปึกๆเนี่ยอยู่ที่กระโปรงท้ายรถที่เจ้าหน้าที่เปิดอะใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อ
เขาก็ใส่กระเป๋าเดินทางไว้ท้ายรถ
ฮะ ครับ
จำนวน2 คันครับ
ครับ เขาไปถอนเงินทุกวันตะเวนถอนเงินทุกวันเลยเหรอครับผม
จากการ เข้าสะกดรอยนะครับก็จะเป็นประมาณสัปดาห์ละ
ครับครับ
2 ถึง 3 ครั้งครับ
อ๋อให้มันได้ยอดก่อนแล้วก็เออไปถอนเป็นเงินสดออกมาใช่ไหมฮะ
มันจะประมาณเนี้ย 20-30 ล้าน
อือหือซึ่งมันก็ผิดปกตินะเออทำไมแบบบัญชีนี้แบบเงินเข้าเยอะจังถอนออกเยอะจังอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อืมครับผมอ่ะพอไปตรวจที่ห้างแล้วยังไงต่อครับ
ทีนี้ เราก็จับกุมผู้ต้องหารายนี้นะครับที่ทำหน้าที่ถอนเงินเนี่ยตามหมายจับแล้วก็ตรวจยึดเงินสดนะครับ
ครับ ครับ
จากตัวผู้ต้องหารายนี้15 ล้านนะครับแล้วก็พบว่ามีรถอีกคันหนึ่งเนี่ยซึ่งเป็นรถที่ผู้ต้องหารายนี้ เราเคยเห็นว่ามันส่งเงินให้ประจำนะครับเราก็เลยไปตรวจค้นก็เจอเงินอีก15
ครับ
ล้านนะครับ
ครับ
นั้นเราก็นำของกลางเนี่ยกลับมาที่ตั้งก่อนที่ปอท.ก่อนนะครับ
ครับ
แล้วเราก็ไปขอหมายค้นเพื่อจะ เข้าตรวจค้นแล้วก็จับกลุ่มของบุคคลที่เป็นคนรับผลประโยชน์นะครับที่ว่าเป็นบ้านเป็นคฤหาสน์นะครับ
ครับ อ๋อครับครับ
ในเช้าวันรุ่งขึ้นครับ
วันที่17ใช่ไหม
ใช่ครับ
อืมครับ
คือวันแรกเนี่ยยึดได้30 ล้านจากคนที่ถอนเงิน
ครับ
ครับวันรุ่งขึ้นก็ไปตามหมายค้นแล้วก็เอาหมายจับของ
ครับ
คนที่เราเชื่อว่าเป็นผู้รับผลประโยชน์เนี่ยไปด้วยนะครับ
ครับ
ไปตรวจค้นยึดเงินได้อีก28 ล้าน6 แสนครับ แล้วก็เจอบุคคลตามหมายจับครับ
อืม ครับผมซึ่งคนที่รับผลประโยชน์นี่คือเป็นเจ้าของบริษัทไหมเจ้าของแบบนิติบุคคลรายนั้นไหมฮะบริษัทนั้นไหมฮะ
เป็นเจ้าของบริษัทเหมือนกันครับแต่ว่าจะเป็นบริษัทในลักษณะของอสังหาลักษณะของการก่อสร้าง
ครับ ครับ
บริษัท ต่างๆที่อยู่ในโซนนนทบุรีนะครับ
อืม อ๋อคือยังไงฮะอาจจะ
แต่
มาทำธุรกิจนี้บังหน้าอย่างเงี้ยนะฮะ
ในส่วนธุรกิจเนี้ยก็เชื่อว่าเขาทำจริง
ครับ
เขามีธุรกิจนี้จริงๆแต่ว่า ในส่วนเงินที่มาที่เขาเนี่ย
ครับ
กับเงินที่เข้าไปในบริษัทบางส่วนเนี่ยเราพบว่าเป็นเงินที่มันมาจาก
ครับ
การจัดให้มีการเล่นการพนันออนไลน์แล้วก็การฟอกเงินต่างๆผ่านทางคริปโตเคอเรนซี
อืม ครับ ครับเข้าใจฮะก็คือก่อสร้างด้วยแล้วก็ทำเว็บพนันด้วยเว็บหวยด้วยอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
โอเคนะครับทั้งหมดผู้ต้องหากี่รายครับผมสารวัตร
ผู้ต้องหาทั้งหมดในคดีนี้เบื้องต้นตอนนี้นะครับ10 รายแต่ว่าจับกุมไปแล้ว8รายครับก็ยังเหลือบัญชีม้าอีก2ราย
ครับ อ๋อ
ที่ยังไม่ได้จับครับ
ครับครับอย่างนี้จะมี
ส่วนพวกตัวการหลักพวกคนถอนเงินอะไรจับกุมได้หมดแล้วครับ
ครับ ครับผม นะฮะอย่างนี้มีความผิดยังไงบ้างครับ
สำหรับความผิดนะครับก็ในข้อหาร่วมกันจัดให้มีการเล่นการพนันนะครับออนไลน์
ครับ
แล้วก็ร่วมกันฟอกเงินครับ
ครับ
โทษจำคุกสูงสุดก็10 ปีครับ
โอเคนะฮะ
แล้วก็ทรัพย์ตามพรบฟอกเงินครับ
ครับครับนะทีนี้นะฮะคือเห็นบอกว่าปลายทางจริงๆของเงินเหล่านี้ที่มีการไปเบิกมาเนี่ยก็คือมีการไปแปลงเป็นคริปโตด้วยใช่ไหมครับขั้นตอนนี้มันเป็นยังไงครับ
จากที่เราสืบสวนนะครับเราพบว่า เดี๋ยวนี้เนี่ยเงินจากเว็บพนันเนี่ยจะมีการอำพรางในลักษณะต่างๆเพื่อให้ตำรวจเนี่ยตามสืบสวนได้ยากนะครับ
ครับ
ก็พบว่าในเคสนี้เนี่ย จะมีลักษณะเป็นเหมือนการ อำพรางโดยวิธีการให้เป็นการดูเหมือนการซื้อขายเหรียญคริปโตเคอเรนซีแบบ P2P ครับ ก็คือเงินที่โอนจากบัญชีพักไปบัญชีที่ถอนเงินเนี่ย เขาก็จะอ้างว่าเป็นการซื้อขายเหรียญเงินโอนไป 50,000 เขาก็จะบอกว่ามีการโอนเหรียญ USDT หรือคริปโตเนี่ย
ครับ
ซึ่งเป็นจากการตรวจสอบเนี่ยเป็นโทเค็นเสมือนที่เขาสร้างขึ้นมาเองครับ
ฮะ
ไม่ใช่คริปโตที่ว่าซื้อขายผ่าน Exchange ทั่วไปที่เรารู้จักกันครับ
อ๋อคริปโตนี่ก็ทำหลอกขึ้นมาด้วย
ก็ การ ใช่ครับเป็นลักษณะเหมือนของโทเค็นดิจิตอลในกลุ่มของเขาเองครับ
อ๋อ อ๋อฮะฮะฮะ
ครับ ก็เวลาพอโดนเจ้าหน้าที่ตรวจสอบเนี่ยเขาก็จะอ้างว่าเขาไม่เกี่ยวนะเขาขายเหรียญเขาไม่ได้รับเงินจากเว็บพนันอะไรประมาณนี้ครับก็เป็นการตัดตอน
อืม อืม ครับ ครับแต่พูดถึงว่าตำรวจเองนี่ก็ รู้ข้อมูลแหละนะครับเพราะว่าเส้นทางการเงินมันก็ค่อนข้างจะชัดเจนใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับ
อืมครับครับ ภาพข่าวที่ออกมาเนี่ยนะครับอย่างตอนนี้ก็มีอยู่นะฮะที่เรากำลังขึ้นภาพในช่องทางโซเชียลของเราเนี่ยนะครับมันเป็นอะไรครับผมตรงนั้นเนี่ย มันหรูมากเลยครับผมสารวัตรมันเป็นโรงแรมเป็นรีสอร์ทเป็นอะไรครับมันหรูจังเลยฮะ
ส่วนนี้ก็คือบ้านของผู้ต้องหาที่เราแจ้งว่าหลังจากจับกุมคนที่ถอนเงินสดอีกวันหนึ่งนะครับก็คือเรามาเข้าบ้านที่คนที่เป็นคนรับผลประโยชน์ก็คือบ้านนี้ครับ
ฮะ อ๋อผู้ชายที่ยืนอยู่หน้าบ้านใช่ไหมที่คุยกับตำรวจคนนั้นใช่ไหมฮะ
อ๋อไม่ใช่ครับถ้าผู้ต้องหาตามหมายจับจะเป็นผู้หญิงที่เปิดตู้เซฟตาม
อ๋อ อันนี้นี่เนี่ยคุณผู้ฟัง
ผู้ชายนี่ก็คือเป็น
ฮะ
พี่ชายเขานะครับที่อยู่บ้านเป็นเจ้าของบ้าน
อ๋อฮะ แล้วตู้เซฟที่เท่ากับตู้เสื้อผ้าเลยนะครับมันใหญ่มาก
ใหญ่ใหญ่กว่าตู้เย็นนะครับ
ใหญ่กว่าตู้เย็นอีกอ่ะเดี๋ยวคุณผู้ฟังคุณผู้ชมเดี๋ยวดูภาพนิดนึงนะตอนนี้ผู้ต้องหารายเนี้ยที่มีชื่อนะครับตามหมายจับนะกำลังเปิดตู้เซฟอยู่เปิดออกมาแล้วเจออะไรบ้างครับ
ก็เจอเงินสดใส่กล่องไว้นะครับกล่องกระดาษ
ครับ ครับ
เป็นกล่องละ5 ล้านจำนวน5กล่องนะครับแล้วก็เป็นเงินสด
ครับ
แบงค์พันนะครับที่วางแยกไว้อีก3.6 ล้านก็รวมเป็น28.6 ล้านครับ
โอ้โห
แล้วก็มีโฉนดที่ดินนะครับ
ครับ
อีกรวม35ฉบับครับ เราลองดูมูลค่าตามสัญญาซื้อขายนะครับก็มูลค่าน่าจะประมาณ250
ครับ
ล้านครับ
เฉพาะที่ดินใช่ไหมฮะ
ค่อนข้างเยอะใช่ครับ
อืมครับผม ผม
โดย
ฮะ
ชื่อของ เจ้าของกรรมสิทธิ์เนี่ยก็อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างมีจำนองบ้างอะไรต่างๆก็เดี๋ยวจะตรวจสอบต่อไปครับ
โอเคครับนะฮะผมสงสัยส่วนตัวนะครับว่าเอ๊ะทำไมเขาต้องเอาเงินไปแบ่งใส่กล่องกล่องละ5 ล้านอย่างนี้ด้วยครับมันทำไมฮะ
เหมือนน่าจะให้ง่ายต่อการนับนะครับแล้วก็การเคลื่อนย้ายคือจากการสืบสวนเนี่ยเราพบว่าหลังจากที่
อ๋อ
คืออันเนี้ยเขาทำเป็นลักษณะเหมือนนอกจากของเว็บ ที่เขาทำเองแล้วเนี่ยก็ยังมีเว็บอื่นมาใช้บริการไอ้ที่ผมบอกว่าเป็น P2P ในการ แลกเหรียญเนี่ยครับ
ครับครับ อืม
พอลูกค้าเว็บพนันอื่นๆเนี่ยโอนมาที่คนที่ทำการเงินคนที่ทำฟอกเงินเนี่ย
อ๋อครับ อ๋อครับ
เขาจะรวมเงินสดไว้ที่เขานะครับ
ครับ
แล้วก็เวลาที่ลูกค้า เจ้าของเว็บพนันเนี่ยต้องการเงินสดเขาก็จะนัดมารับเงินสดพวกนี้ครับ
อ๋อ
เพื่อส่งมอบต่อด้วยครับ
อ๋อ อ่ะเอาแรกเท่าไหร่
ก็เลยเป็นในลักษณะของแพลตฟอร์มครับ
โอเคนะคือแลกเท่าไหร่ยังไงสมมุติว่า5 ล้านก็ยกไปกล่องเลยกล่องละ5 ล้านนับง่ายๆอะไรเงี้ยใช่ไหมฮะก็เลย
อ่า ใช่ครับ
พร้อมส่งพร้อมส่งพูดง่ายๆเถอะนะครับ แม่นะคือเงินเขาเยอะจริงๆอ่ะสรุปคือทั้งหมดนี่ประมาณมูลค่าเท่าไหร่ฮะทั้งที่เราตรวจยึดได้เนี่ยฮะ
ที่ตรวจยึดได้ทั้งหมดนะครับเงินสดเนี่ยประมาณ59ล้านครับ
ครับผม
แล้วก็ ถ้าเป็นทรัพย์สินรวมด้วยเนี่ยเป็นสลากออมสินด้วยรถยนต์เป็นโฉนดที่ดินด้วยเนี่ยก็300กว่าล้านครับ
ฮะ รวมทั้งบ้านหรูด้วยไหมฮะ
บ้านไม่ได้ยึดครับเพราะว่าจากการตรวจสอบเนี่ยพบว่าเขาได้มาตั้งแต่เป็นมรดกแล้วครับ
อ๋อ
ที่ดินแต่ว่าเป็นตัวบ้านเนี่ยมีการมาต่อเติมให้มันมีลักษณะรูเนี่ยค่อนข้างเยอะในช่วงปีหลังๆนะครับ
โอเค ฮะ ครับ ผมสงสัยอีกทีหนึ่งส่วนตัวทำไมเขาทำหลายห้องหนึ่งนะดูมันเหมือนโรงแรมเลยครับเป็นห้องห้องล็อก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 อย่างเงี้ย
อ๋อครับก็ที่บ้านก็มีคนอยู่หลายคนครับก็
เป็น
แบ่งเป็นล็อกๆไป
เป็นทีมงาน เว็บไซต์นี่เขาด้วย
ไม่ครับก็เป็นครอบครัวเขาครับแต่ว่า
อ๋อเป็นบ้านเขาเอง
ตัวที่ว่าที่เกี่ยวข้องกับในคดีเนี้ยอยู่ด้วยครับ
ครับครับ
แล้วก็ตู้เซฟก็อยู่ที่ตัวคนที่มีหมายจับนะครับ
ครับครับอันนี้ผมมีความสงสัยนะครับสารวัตรว่าอย่างที่เราบุกทลายไปจากเนื้อข่าวนะฮะเขาก็บอกเหมือนกันนะครับว่าเป็นเว็บไซต์เนี่ยแล้วก็ตอนนี้ก็ถูกปิดไปแล้วใช่ไหมเว็บไซต์คือT เดี๋ยวนะ LTO Bet
L
นะ
ใช่ครับ
LTO Bet นะครับผมอันเนี้ยคือหลายท่านเนี่ยสมมุติว่าอาจจะมีคนที่เข้าไปซื้อหวยอะไรต่างๆผ่านแพลตฟอร์มเนี้ยคือตอนนี้ไม่มีละนะฮะเว็บไซต์นี้ไม่มีละนะครับผม มันยังจะมีเว็บไซต์อื่นๆอีกไหมครับสารวัตร
ในส่วนที่เราตรวจพบนะครับ
ฮะ
มันก็จะมีในลักษณะของพวกเว็บพนันเว็บหวยต่างๆเนี่ย
ครับ
ก็จะมีการเหมือน backup ข้อมูลไว้ใน cloud ที่ต่างประเทศ
อ๋อ
เวลากรณีโดนเจ้าหน้าที่ปิดกั้นเจ้าหน้าที่จับกุมปิดเว็บอะไรต่างๆเนี่ย
ครับ
เราก็จะไปจดโดเมนใหม่ชื่ออื่นให้มันไม่คล้ายกับชื่อเดิม
อ๋อครับ
แล้วก็เอาข้อมูลเนี่ยกลับมาขึ้นหน้าเว็บใหม่ ฐานข้อมูลลูกค้าอะไรต่างๆเนี่ยซึ่งทำให้เราก็ต้องมีหน้าที่ติดตามแล้วก็ไล่ปิดไล่จับ
อืม ครับ
ครับผม
อืมครับครับเข้าใจครับเข้าใจครับคือข้อมูลเว็บนะฮะ ข้อมูลต่างๆของลูกค้าเนี่ยก็คือเก็บไว้นะครับสมมุติปิดหน้าเว็บไปอ่ะตำรวจก็ปิดไป
ไว้ใน คลาวด์ที่ต่างประเทศ
ไปเปิดหน้าเว็บใหม่เขาก็เอาข้อมูลเดิมนี้ขึ้นไปลูกค้าก็ตามไปทางนู้นอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่ครับ
อืมครับแต่ก็ต้องระวังนิดนึงนะคุณผู้ฟังอันนี้ผมอย่างคนที่ซื้อนี่มีความผิดไหมฮะ
คนที่ซื้อก็ผิดครับผิดฐานเป็นผู้เล่นครับ
ครับ
ผู้เล่นการพนัน
ครับ
ก็มีอัตราโทษจำคุกไม่เกิน2
อืม
ปีครับ
ครับครับอย่างนี้ตำรวจก็มีหลักฐานสิใช่ไหมเพราะมีรายชื่อโอนเงินเข้าไปอยู่
ใช่ครับ
เราทำอะไรไหมฮะ
ก็มี ก็มีดำเนินคดีบ้างครับแล้วก็สอบเป็นพยานเพื่อยืนยันในคดีนี้บ้างครับแต่หลักๆเราจะมุ่งเน้นไปทางที่เป็นตัวการ
อืม อ่า
ที่เป็นคนจัดที่เป็นตัวทรัพย์สินอะไรพวกนี้ครับ
ครับ อ่า แล้วตัวนี้เขาทำมานานยังครับ LTO Bet เนี่ย
จากการตรวจสอบการจดโดเมนเว็บนี้นะครับเพราะว่าจดตั้งแต่ปี
ครับ
63 ครับเดือนกรกฎาคมครับ
63อันนี้67ก็ประมาณเกือบ
ปีนี้ 67ก็ประมาณ 4 ปี
สี่ สี่ปีประมาณ4 ปีโอ้ทำมานานเหมือนกันเนาะแล้ว
ครับใช่ครับ
ก็ เงินเยอะมากเลยนะครับไปไล่ถอนทุกแบงค์แบงค์ละ5 ล้าน5 ล้าน5 ล้านอย่างเงี้ยนะแทบอาทิตย์หนึ่งก็แบบหลายวันอย่างเงี้ยมันก็เออนะครับผมว่าน่าจะเป็นเงินที่แบบคนซื้อหวยแล้วก็เสียไปนี่แหละถูกต้องไหมสารวัตร
ใช่ครับ
ครับ สารวัตรพอจะทราบแบบเรียกว่าอัลกอริทึมของหวยพวกนี้ไหมว่าซื้อไปนี่มันจะถูกไหมมันจะมีโอกาสรวยได้ไหมอะไรเงี้ยผมอยากจะเตือนคนที่กำลังคิดว่าจะซื้อหรือว่าบางทีเขาก็เล่นหวยอะไรพวกนี้อยู่อะไรอย่างเงี้ยนะฮะมันส่วนใหญ่มันเสียใช่ไหมหรือว่ามันไง
ที่ดูนะครับส่วนใหญ่
ครับ
ลูกค้าก็น่าเชื่อว่าเสียครับเพราะว่าดูแล้วเจ้ามือเนี่ยจะได้กำไรค่อนข้างเยอะ คือยอดหมุนเวียนเนี่ย
<laughs> อ่า
แล้วก็โดยหลักเนี่ยคนที่จัดให้มีการเล่นการพนันเนี่ยเขาจะมีเจ้ามือเนี่ยเขาจะมีเปอร์เซ็นต์ในการได้มากกว่าเสียอยู่แล้วครับ
ครับ อ่าครับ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 เนาะ
สมมุติเราแทง2ตัวเนี่ยมีเลข00ถึง99ก็คือมี
ฮะ ฮะ
โอกาสถูก1ใน100ใช่ไหมครับแต่ว่าตอนถูกเนี่ยก็ได้แค่1ใน90อะไรเงี้ย
ใช่ครับ อืม
ถึงมีคนแทงทุกตัวเขาก็ยังได้กำไรอยู่ดี
ก็นั่นสิครับผมเนาะคุณผู้ฟังอยากจะให้แบบดูเรื่องนี้ด้วยนะเพราะว่าคือยังไงก็ตาม มันยากมากอ่ะที่จะได้เงินแบบเยอะๆหรือว่าที่จะร่ำรวยกับเรื่องของการแบบซื้อหวยแทงหวยแบบนี้เนาะนะหลักๆก็เป็นเจ้ามือนี่แหละที่รวยนะครับเรานี่ ก็ยังต้องหาเช้ากินค่ำทำงานอยู่เนาะครับนะฮะมีอะไรอยากจะฝากถึงพี่น้องประชาชนบ้างไหมครับในเรื่องราวแบบนี้ฮะการซื้อแบบหวยออนไลน์เพราะผมเชื่อว่าน่าจะยังมีอยู่นะน่าจะยังมีอยู่นะ
จริงๆก็ <coughs> ถ้าแนะนำก็ ไม่ควรเล่นนะครับก็ผิดกฎหมายทั้งผู้เล่นแล้วก็
ครับ
ผู้ชักชวนผู้จัด นะครับ
ครับ
เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยคนที่ได้ก็คือเจ้ามือนะครับไม่งั้น
ใช่
เราจะเห็นว่าเนี่ยมีการจับกุมเจ้ามือทีไรเนี่ยก็ยึดทรัพย์เงินเยอะๆนะครับรถหรูอะไรต่างๆเพราะถ้าเจ้ามือเขาขาดทุนเนี่ยเขาไม่ทำหรอกครับ
ครับ ครับ ถูกต้องครับผม
คนมีแต่คนเล่นเท่านั้นแหละที่ว่าหมดตัวเรื่อยๆ
เนาะนะทำมาหากินดีกว่านะครับแล้วก็ถ้าเผื่อว่าใครมีเบาะแสข้อมูลล่ะครับสารวัตรทำไงดี
ก็แจ้งเบาะแสได้ที่เพจสอบสวนกลางเลยครับรวมถึงพวกเพจที่ชักชวนนะครับ
ครับผม ครับ
ส่วนใหญ่เราจะเห็นว่ามีทำคลิปแปะแบนเนอร์นะครับ มีเป็นเพจ
อ๋อ
influ ชื่อดังเนี่ยก็ลง story บ้าง
อ่า
ลิงก์ใต้คอมเมนต์บ้างอะไรพวกนี้นะครับ
อ๋อแบบนั้น
ซึ่งทางปอท.ก็มีการดำเนินการจับกลุ่มเรื่อยๆอยู่ครับ
ครับ คือแบบนั้นก็สามารถแจ้งได้เหมือนกันถูกไหมครับ
ได้ครับได้ครับแจ้งเบาะแสได้ที่เพจตำรวจสอบสวนกลางเลยครับ
นะฝากกันหน่อยนะครับคุณผู้ฟังคือทุกวันนี้ผมคือจริงๆผมก็เห็นอยู่เนาะในโซเชียลอะไรอย่างเงี้ยฮะเป็นคลิปสั้นเป็นอะไรเงี้ยเอ้ยเราก็ดูปรากฏว่ามันจะมีแบบลิงก์อะอะไรก็ไม่รู้888อะไรเข้ามาด้วยอะไรเงี้ยนะฮะ ก็ระวังหน่อยก็ระวังหน่อยนะครับผมถ้ามีเบาะแสแบบนี้ก็แจ้งเจ้าหน้าที่กันนะครับเป็นกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่นะครับผมแล้วก็ปีใหม่นี้จะได้พักผ่อนไหมครับหรือว่าไปเข้าดาวที่ไหนไหมครับสารวัตร
ครับ ออกก็อาจถ้ามีวันหยุดก็ว่าจะกลับบ้านอะไรเงี้ยครับ
นี่นะครับก็ให้สารวัตรเดินทางปลอดภัยนะครับผม
วันสองวัน ครับผมครับ
ครับ วันนี้ขอบคุณมากครับที่มาคุยกันขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับนะฮะเนี่ยคุณผู้ฟังเป็นไงล่ะนะครับคือพอเห็น สภาพบ้านนะของเจ้ามือหวยนะครับคือไม่ใช่แบบบ้านอ่ะมันเป็นคฤหาสน์ มันหรูมากนะมันหรูมากคือเงินทองต่างๆที่ได้มาเนี่ยจากพนันเนี่ยนะครับแล้วก็อย่างที่สารวัตรเล่าให้ฟังนะครับว่าเนี่ยก็จะมีการเชิญชวนนะมีคลิปมีอะไรเนี่ยไปเชิญชวนให้คนมาเล่นหวยของเขาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็เข้าไปในเว็บไซต์ของเขานะครับมันก็ทำให้เกิดรายได้นี้ขึ้นมาเยอะใช่ไหมฮะนะไปตระเวนถอนเงิน5ล้าน10ล้านแทบจะทุกวันเลยนะครับก็เลย ทางแบงก์ก็เลยแจ้งมาให้เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ตรวจสอบนะครับสุดท้ายก็รู้จริงๆนะครับว่าเป็นเรื่องของหวยออนไลน์แบบเรียกว่าผิดกฎหมายนะครับผมก็เลยเป็นที่มาที่ไปของปฏิบัติการในครั้งนี้นะโดยกองบังคับการปราบปรามการทำความผิดเกี่ยวกับการขอไปครับกองบังคับการปราบปรามการทำความผิดนะครับเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนะครับผมก็ต้องบอกนะฮะว่าเล่นไปนี่ส่วนใหญ่จะเสียนะครับส่วนใหญ่จะเสียนะครับผมสำหรับผู้ที่ชื่นชอบหรือว่ายังเล่นอยู่นะครับก็ต้องรับทราบจุดนี้เอาไว้ด้วยนะครับมีเบาะแสข้อมูลอย่าลืมแจ้งไปนะครับเพจตำรวจสอบสวนกลางก็สามารถแจ้งได้นะครับ มีคอมเมนต์มาในไลฟ์เนี่ยผมดูในเพจนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับคุณศักดิ์ณรงค์นะครับบอกว่า เส้นทางสายเหนือเบาบางหรือยังครับพรุ่งนี้ผมจะออกเดินทาง คืนวันอาทิตย์ใช่ไหมจะไปวันอาทิตย์คือจริงๆรวมๆนะฮะคุณศักดิ์ณรงค์ สายเหนือเนี่ยสายเอเชียเนี่ยนะครับไม่ได้หนักมากเหมือนมิตรภาพก็จะเป็นแค่ช่วงๆเท่านั้นเองนะครับเท่าที่เห็นดูน่าจะแบบติดก็จะมีแบบช่วงที่จะเข้าปั๊มแวะจุดพักรถอะไรเงี้ยพอประมาณนั้นนะครับก็ถือว่าเยอะอยู่สำหรับวันนี้ แต่ว่าถ้าเดินทางช่วงกลางคืนวันอาทิตย์เดียวผมว่าไปได้นะผมว่าน่าจะเบาบางลงนะครับกว่าวันนี้พอสมควรคุณศรีนินทักทายมานะครับสวัสดีครับนะดีเจอาร์ตี้แล้วก็ท่านรองนะครับก็ส่งท้าย สารวัตรนะฮะเมื่อสักครู่นี้นะครับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ด้วยนะครับนะสารวัตรณรงค์ฤทธิ์นะพุ่มพวงนะครับ หวยออนไลน์ก็มากนะครับนะ ต่างชาติด้วยใช่ไหม ขายของกินขายผักอะไรเงี้ยหลายคนถ่ายใช่นะครับ ก็เห็นอยู่นะฮะมีเบาะแสข้อมูลบอกตำรวจได้นะครับ ติวานนท์แคแรงงามวงวานสามัคคีประชานิเวศก็เงียบครับผมมีรถขนของกลับบ้านเป็นระยะระยะตามที่ผมขับผ่านก็ขอให้ทุกคนเดินทางกลับบ้าน ดีๆนะครับด้วยความปลอดภัยจากคุณศรีนินเป็นห่วงมาขอบคุณมากครับนะฮะ ผมว่าหลายๆคนเนี่ยก็จะเดินทางไกลแบบนี้แหละครับใช่ไหมเดินทางไกลๆช่วงปีใหม่อ่ะนะก็จะเห็นรถกระบะนะมีข้าวของสัมภาระนะครับบางทีนั่งไม่ครบก็ไปนั่งกระบะก็เห็นอยู่นะครับ แล้วก็คุณศรีนินบอกว่าจะมีคนอยู่เบื้องหลังครับนะฮะนะทายผลกีฬาอะไรเงี้ยใช่ไหมคุณศักดิ์ณรงค์บอกว่าตอนนี้ส่งประภาเขตดอนเมืองได้ยินเสียงพลุตลอดเลยครับ นะเขาเริ่มเขาดาวกันแล้วเหรอครับยังนะ เขาดาวก็ต้อง31ใช่ไหมครับคุณศักดิ์ณรงค์31นะฮะ เที่ยงคืนใช่ไหมครับเข้าปีใหม่เนี่ย31ก็คือวันอังคารนะครับวันนี้ยังไม่ได้เขาดาวแต่ผมว่าก็อาจจะ เนี่ยอาจจะมีการแบบลักลอบจำหน่ายนะครับมาพลุอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็เด็กๆก็ซื้อมาเล่นหรือเปล่าเนาะนะครับก็ระวัง คุณมดสวัสดีค่ะคุณนาตี้สวัสดีครับคุณมดใส่เสื้อสวยอีกแล้วนะฮะคุณมดนี่ชอบเสื้อ <laughs> คุณมดสายแฟชั่นใช่ไหมคุณมดมีนบุรีนะครับวันนี้สกรีนสีน้ำเงินนะครับพื้นสีดำนะพื้นสีดำ FM91 Trafficpro ขอบคุณมากๆเลยนะครับที่รับชมนะฮะแล้วก็ติดตามกันนะครับ เดี๋ยวเราจะเบรกตรงนี้กันก่อนนะช่วงหน้ากลับมาสรุปเส้นทางกันนะครับมีวัยรุ่นบอกว่าไรเดอร์สาทรรายงานตัวอ๋อฮะสวัสดีครับผมวัยรุ่นวัคซีนนะฮะไรเดอร์สาทรนะครับไรเดอร์ยังเขาเรียกว่าอะไรฮะยังงานเยอะอยู่ไหมช่วงนี้นะครับสำรวจหน่อยเพราะว่าผมว่าคนเนี่ยจะเดินทางไปต่างจังหวัดกันเยอะนะ เดี๋ยวกลัวจะสั่งอาหารอันนี้น้อยลงหรือเปล่ายอดลงหรือเปล่าฮะช่วงปีใหม่แบบนี้วัยรุ่นวัคซีนนะฮะสำรวจนิดนึงบอกได้นะครับรายงานตัวทาง ไรเดอร์สาทรใช่ไหมครับคุณศรีนินส่งสติ๊กเกอร์มาขอบพระคุณมากๆนะครับ เดี๋ยวเบรกกันก่อนคุณผู้ฟังช่วงหน้านะกลับมาว่ากันต่อนะครับใครกำลังเดินทางอยู่จุดไหนยังไงเดี๋ยวจะรายงานสรุปกันนะครับเส้นทางไปเหนือไปอีสานนะขอบคุณมากคุณสุรเดชทักทายมานะครับแล้วก็ส่งสติ๊กเกอร์มาด้วยนะครับ
ถูกหลอกลวง หลอกลงทุน ถูกหลอกโอนเงิน ถูกบูลลี่ทวงหนี้โหด
หยุดตกเป็นผู้เสียหายมารู้เท่าทันภัยใกล้ตัวในช่วงหยุดเป็นเหยื่อ